สวัสดีค่ะ ปิมค่ะ
สวัสดีครับ เอิญครับ
และเรายังอยู่กับ UCC K2 Channel นะคะ
ต้องครับ
ค่ะ และในช่วงของ Brand of the Month ของเดือนตุลาคมนี้ ยังอยู่กับแบรนด์เดิม HeyCafe ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแบบรุ่นไหนคะ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงตัว HC แล้วนะครับ 880 Lab นะครับที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับในแบรนด์ของ
ค่ะ
HeyCafe เรา
เขามีสเปคยังไงบ้างคะสำหรับ HC-880 Lab
สเปคขาวหมวยไม่ใช่นะครับ ดูสีตัวโตขาวจั๊ว
ใช
นะครับนะ
่
HC880 เนี่ยนะครับก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับนะขึ้นจากตัว
ค่ะ
H1 แล้วนะครับที่ยังเป็น Retail Grinder นะครับที่สามารถบดแบบ Single Dose ได้เช่นเดิมแต่ตัวนี้จะเหมาะกับร้านกาแฟนะครับที่เป็น
อือหือ
Coffee Shop นะฮะหรือ
อือหือ
Coffee Roaster Shop แล้วนะครับที่เน้นการบดปริมาณทีละเยอะๆนะครับหรือบดแบบจำหน่ายปลีกนะครับที่เป็นถุงเป็นโลนะครับให้แก่ลูกค้านะฮะ
อือหือ เขาบดได้ทีละกี่กิโลคะ
ตัว hopper ของเครื่องเนี่ยสามารถจุได้ถึง
อือหือ
1.3 กิโลเลยนะครั้บซึ่งจุได้เยอะมาก
โอ อือหือ
นะฮะ แล้วก็ตัวขนาดเฟืองบดนะครับตัวนี้จะมีขนาดความใหญ่อยู่ที่ 83 มิลนะครับที่ค่อนข้างใหญ่มากน้องๆกับพวกแบรนด์ชั้นนำเลย
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นพวก Dipping หรือ
อ๋อ
Mahlkönig
ก็คือสามารถใช้ได้
ใช้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ด้วยตัวเครื่องเนี่ยมีรอบกำลังมอเตอร์ที่ค่อนข้างสูง
อืม
ตัวนี้ก็จะสามารถบดกาแฟได้ค่อนข้างไวนะครับ 450 กรัมต่อนาทีเลย
แล้วอย่างนี้เขาใช้ไฟบ้านได้ไหมอ่ะ
ไฟบ้านได้แน่นอนครับนะตัวนี้กินกำลังไฟเพียงแค่
อือหือ
550 วัตต์เองนะฮะ
อ๋ออ่ะน้ำหนักกี่กิโลคะ ดูเครื่องใหญ่ขนาดเนี้ยอืม
แต่ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับนะเหมาะสำหรับใช้ในร้านและวางบนเคาน์เตอร์บดกาแฟทีละเยอะๆตอนนั้นตัวนี้จะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับเวลาใช้งานหนักมันจะได้ไม่โคลงเคลงนะครับตัวนี้จะอยู่ที่
อือหือ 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 ค่ะ
26 กิโลนะฮะ
อือหือ
นะซึ่งขนาดความสูงของตัวเครื่องเนี่ยถ้าใครไปวางบนเคาน์เตอร์บาร์อาจจะต้องวัดระดับความสูงนิดนึงเผื่อน้องบาริสต้าตัวเล็กนะครับเพราะตัวเครื่องเนี่ยจริงๆก็ปาไปประมาณ
อ๋อ
68 เซนแล้วนะครับนะ
เปิด hopper ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
hopper เนี่ยนะครับนะตัวนี้เป็นแบบนี้นะใช่ยังถึงอยู่นะฮะแต่ด้วยข้อดีที่ว่าขนาดตัวเครื่องเขามีความสูงก็จริงเนี่ยนะครับตัวนี้มันก็เลยจะเหมาะสำหรับการบดกาแฟเป็นถุงที่เราสามารถเอาถุงกาแฟนะครับมาหนีบที่ปล่องทางจ่ายได้เลย
พี่เอิญถึงไหมเนี่ย โอเค อือหือ อ๋อ
ซึ่งมันก็จะค่อนข้างเหมาะนะครับนะในการใช้งานบดกาแฟเป็นกิโล
แล้วเสียงเขาดังไหมคะ
เสียงเบามาก แต่คราวนี้สวิตช์ของการทำงานตัวเครื่องนะครับเขาจะมีระบบ safety ให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเปิดแล้วหมุนเลยแต่จะเป็นการเปิดอยู่ในโหมด
อืม อือหือ
standby และหลังจากนั้นเราสามารถปรับเฟืองบด
อ่าฮะ
ได้ซึ่งเฟืองบดเนี่ยนะครับยังเป็นแบบ flat burr นะฮะที่ตัวนี้ปรับแบบ stepless นะที่สามารถปรับช่องความถี่ได้เยอะมาก
อืม
เหมือนเดิมครับตั้งแต่
อ๋อ
Espresso ยัน Cold Brew
แล้วเขาก็จะมีแนะนำข้างหน้าด้วยเนาะ
ใช่มีแนะนำบนมีใช่ครับบน label ด้วยว่าเบอร์บดไหนที่แนะนำนะสำหรับการบดใช้ชงกับประเภทไหนนะฮะ
อืม ประมาณไหนอ๋อ
ซึ่งเฟืองบดเนี่ยมีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ
สามารถ custom ได้ด้วยนะ
อ่ะ
แต่ว่าสมมุติตัวเครื่องนะครับนะอยากได้
ยังไงบ้าง
taste note นะรสชาติเจ็บๆโดนๆสามารถ custom เฟืองบดด้วยตัวเองได้เปลี่ยนเป็นขนาด
อือหือ
83 มิลจากแบรนด์อื่นเป็น
อืม
Espresso หรือฟิลเตอร์ได้
ค่ะ
นะครับหรือ custom แต่งเพิ่มเติมได้
ก็คือเราสามารถเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มได้อีกตาม่ที่
ใช นะฮะ
ร้านอยากจะใช้
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วราคาค่อนข้างถูก
น่ารัก
น่ารักนะครับนะตัวนี้ปล่องทางจ่ายอย่างที่บอกเนาะสามารถบดเป็นแก้วก็ได้หรือเหมาะสำหรับใช้ในการบดเป็นกิโลที่สามารถใส่ถุงได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวสวิตช์นะครับนะดีดในส่วนของผงกาแฟที่ตกค้างได้ด้วย
อืม อือหือ ค่ะ อืม อือหือ
นะฮะสำหรับสวิตช์เนี่ยอย่างที่บอกเป็น safety เนาะที่ว่าเวลาเปิดแล้วจะยังไม่หมุนแต่เราปรับเบอร์บดเสร็จแล้วเรากดนะครับเมื่อ
ค่ะ อ่า
run อีกครั้งหนึ่งตัวนี้นะครับเครื่องก็จะเริ่มทำงาน
อืม อือหือ
ฮะซึ่งตัวนี้สามารถปรับระดับความสูงของถาดรองผงกาแฟได้ด้วยนะในกรณีที่มีเศษกาแฟหกหล่นนะครับหรือเราจะใช้แก้วรองอย่างที่บอก
อ่า อือหือ โอเคงั้นเรามาลองบดกันไหมจะได้รู้ว่าเสียงดังไหม
ได้เลยแบบคลิก อันนี้ปรับให้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงแล้วกันนะครับนะแล้วก็บดกาแฟ
อือหือ
แต่อย่างที่บอกสมมติเราจะบดเป็นถุงกาแฟก็แค่เทกาแฟนะครับนะลงไปในเครื่องได้เลยหลังจากนั้นนะครับเราก็นำถุงกาแฟเนี่ยด้วยขนาดความสูงของตัวเครื่องมันจะเหมาะสมและเพียงพอในการเอาถุงกาแฟใส่ได้เลย
อือหือ อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยเปิดสวิตช์เครื่องแล้วก็บด
อื
นะ
ม
ปึ๊บ อย่างที่บอกว่าความเร็วนะครับนะสามารถบดกาแฟได้ 450 กรัมภายใน 1 นาที
ก็เร็วเหมือนกันเนาะ
เร็วมากนะครับ
อือหือ
นะปึ๊บ พอบดเสร็จเราอาจจะมีนะครับนะในการดีดตรงนี้เพื่อเป็นการไล่ผงกาแฟที่คงค้างในปล่อง
อ่ะ ค่ะ
นะครับออกมาได้ด้วยนะ
อืม
กาแฟหมดจดนะครับนะบดใส่ถุงได้เรียบร้อย
โอเคแล้วก็สามารถซีล
นะ ใช่ครับนะให้ลูกค้าได้เลย
อือหือ อืมแล้วเราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
แน่นอนครับเหมือนเดิมครับจัดจำหน่ายโดย UCC K2 เรานั่นเองนะครับ
สามารถติดต่อได้ที่
ช่องทางด้านล่างเลยนะครับหรือใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองทดสอบการใช้งานนะครับนะว่าเครื่องบดมันหน้าตาเป็นยังไงหรือใช้งานยากมากน้อยแค่ไหนนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ออฟฟิศของเราเช่นเดียวกันนะครับ
นี่นะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะจะสามารถเจอพี่เอลลี่ได้นะคะ
เช่นเดิมนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับสเปคนะ
ค่ะ อยากได้ไปไว้ที่บ้านเลยอ่ะ
กับราคา นะราคาน่ารักมากนะจะบอกให้นะครับ
อืมจริงๆเห็นแล้วแบบซื้อใช้ที่บ้านก็ยังพอไหวนะพูดถึงอ่ะ
คุ้ม
อืม
ใช้คำว่าคุ้มเลยดีกว่านะครับ
สำหรับบางบ้านที่แบบอยากลองกาแฟหลายๆแบบเพราะว่านี้มันก็มีเขียนไว้ข้างหน้าด้วยคือมันไม่ต้องมานั่งเดาแล้วว่า
ใช่
ต้องใช้ความ ละเอียดความหยาบประมาณไหนคืออยากได้
อ่าฮะ
drip ก็อ่ะหมุนไปที่ drip อยากได้เป็นแบบ fine เป็น Espresso อะไรเงี้ยก็หมุนไปที่ที่เขาแนะนำได้เลย
ใช่ครับ
เนาะ โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องนะครับ
อือหือ
HeyCafe รุ่น HC-880 Lab นะครับนะคุณภาพแบบ
ค่ะ ค่ะ
Commercial นะครับในราคาที่ย่อมเยาถ้างั้นสำหรับวันนี้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เอิญขอตัว
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณเอิญมากนะคะ
นะครับ นะขอบคุณพี่ปิมแล้วสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ